ก็คือว่านะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวดศูนย์สามเนี่ยเขาเรียกว่าตกเดชะบุญบารมีเสวยนะฮะเป็นหนูซึ่งตกถังข้าวสาร นะฮะเป็นหนูที่ตกนะฮะพญาเลี้ยงเป็นหนูพญาเลี้ยง
หนูก็นั่นหนูพ
ครับผมเป็นหนูพญาเลี้ยงนะครับนะปีศูนย์สามนี่แหละหรือว่า
พญาเลี้ยง ตก ถัง
ครับผม
ข้าวอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
เพิ่งกำลังจะตกนี่แหละเดี๋ยวแวบๆอ่ะเดี๋ยวถ้ามีโชคมีลาภดิแบ่งบุญกัน
<laughs> ใช่ครับผมนะครับอันนี้คุณแม่ดูรับราชการดูกัน โอ้โหนะฮะตั้งแต่ผู้สาวเลยเป็นคนซื่อนะฮะคนซื่อนี่ดวงตาซื่อๆจริงๆเป็นคนซื่อแล้วก็เป็นคนคิ้วที่ยอมคนเขาเรียกว่าลักษณะบนใบหน้านะ นะครับตอนที่มีทรัพย์มีบ้านหลังนี้ตอนอายุประมาณสามสิบปีขึ้นหรือสี่สิบเนี่ยช่วงประมาณนั้น นะครับนะเพราะว่าจมูกดวงจมูกเนี่ยเปิดเขาเรียกว่าจมูกเปิด ปึ่งเปิดนะครับก็คือจะได้ทรัพย์เยอะก้อนใหญ่ๆเลยกู้เงินนั่นแหละได้เงินกู้นั่นแหละมาสร้างนะครับนะแล้วก็ด้วยมุมปากเนี่ยลักษณะของมุมปากนะฮะในชีวิตตั้งแต่สี่สิบห้าปีถึงห้าสิบห้าปีช่วงหนหลังมาเนี่ยเงินก็เหลืออยู่เยอะอยู่แต่ช่วงนี้เนี่ยตกค้างอวบอิ่มอวบอืมนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเสวยเสวยเขาเรียกว่าเสวยบารมีที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนที่รับราชการอยู่ นะครับเสวยบุญบารมีเก่านะฮะไปที่ไหนใครก็ช่วยอุดหนุนนะฮะจะทำอะไรใครก็สนับสนุนนะครับเนาะ นะครับทีนี้เข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องนะฮะคนไหนที่ทำความดีมาตั้งแต่ชาติภพอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผม ให้ใช้คำว่าจิตอธิษฐาน จิตอธิษฐาน ข้าพเจ้านะครับตั้งนะโมสามจบก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งหมดไม่ว่าจะทำการใดๆแม้แต่หลวงพ่อทวด
ตั้งอธิษฐาน
ที่เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยนะครับคือท่านเนี่ยต้องต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ และพอตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วทีนี้ข้าพเจ้าขอเบิกบุญ บารมีที่ข้าพเจ้า
เดี๋ยวกันนะ เจ้า ขอ
ขอเบิกบุญบารมีที่ข้าพเจ้า
เบิก บุญ บารมี ที่ ข้า พระเจ้า
ได้ทำมาตั้งแต่ชาติภพอดีต
ได้ทำมา โอ้ย
ตั้งแต่ชาติภพอดีต
แต่ ชาติ
ภพอดีต
ภพ อดีต
และปัจจุบัน
และ ปัจจุบัน
ณการ
ณ การ
ช่วยดลบันดาล
ช่วย
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ ข้า พระเจ้า
ได้พ้นทุกข์
จะได้ พ้น
ทุกข์ ทางกายวาจาใจ
ทาง
กาย
กาย วา
วาจา
จาใจ
ใจด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
โอมต่อยแค่ต่อยแค่โอมมุดมุด
โอ เดี๋ยวก่อนนะ
โอมมุดมุด
โอมุด
มุด
มุดมุด
เหล่าพญาครุฑเหล่าพญาครุฑ
เรา
พญาครุฑ
หอรอเราอีกเรา พญาครุฑ
ครุฑ จงมาอยู่กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
จงมา อยู่กับ ข้า พระเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ครับ ต่อจากนี้ไปเราจะไม่ไม่เรียกไม่เรียกเงินว่าพญาไม่เรียกเงินว่าเงิน ให้เรียกว่าพญาครุฑ จะเราจะใช้แบงค์พันนี่ก็เราก็บอกว่าลูกไปอยู่กับคนอื่นก่อนนะ พญาครุฑครับเห็นเงินเป็นพญาครุฑนะเพราะว่าพญาครุฑเนี่ยจะอยู่กับเงินใบละสองตัว นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์
พญาครุฑ
ครับพญาครุฑครับที่อยู่เนี่ย เราเรียกจิตวิญญาณพญาครุฑเข้ามาสู่เราแล้วเราจะเป็นอมตะอวตารในเรื่องของเงินจะได้บุญได้ทานต่อไปสืบไป อย่าไปคิดอย่าไปหวังในเรื่องของหวยรวยเบอร์เลยครับไม่มีจริงในโลกนี้
แล้ว หวย จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับยิ่งได้ยิ่งเสียยิ่งหายยิ่งวอดยิ่งวายยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็วอดวายไปมากเท่านั้น
ค่ะ
ยิ่งถ้าถูกมากเท่าไหร่วอดวายไปมากจนไม่รู้จักจบสิ้นเลยครับ สู้ด้วยแรงครับแรงศรัทธา
ถูกต้อง
แรงจิตศรัทธาเดี๋ยวก็จะมาเอง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ แม่กำลังจะจะทำบุญเนี่ยไอ เกี่ยวกับไอ มูลนิธิอะไรอะไรเขาชวนไปทำบุญไหนก็ไปหมด
ถูกต้องแล้ว
แต่แม่คิดว่าแม่จะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้จริงเหรอ
ได้ครับด้วยบุญบารมีเก่าที่เราอธิษฐานจิตไปขอเทพและเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พรหมยมราชสถิตสถานดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้ทำการสำเร็จด้วยเถิ
สิบห้าชั้นดิน
น
พญาครุฑ
ครับพญาครุฑ
เรียกพญาครุฑอย่างเดียว
เรียกพญาครุฑ
ห้ามเรียกเงิน
ห้ามเรียกเงิน
ค่ะ
ถ้าเงินเนี่ยเราเกิดเกิดความฟุ้งเฟ้อเกิดจากความ
เงินนี่มัน
นะครับ
มันเห็นแล้วมันอะไรเขาเรียกว่ามันบาดใจเนาะ
ให้เรียกพญาครุฑใช่ครับ คือเรียกพญาครุฑนั่นแหละก็คือในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ
จ้ะ
ก็คือถ้าเราเข้าใจนะครับแค่เข้าใจแล้วเนี่ยเราจะเจอคำว่าปิติสุข คำว่าปิติสุขอิ่มเอมบารมีพรั่งพลูไม่มีความทุกข์ใดใดๆเท่ากับทุกข์ใจอีกแล้ว
ค่ะ
ครับถ้าใจเราสุข นะฮะ
กายก็สุข
กายก็สุข
ทุกอย่างสุขหมด
จิตก็สุข สุขยังไงสุขหำหามหรือสุขงม หรือสุขแบบสว่าง ถ้าสุขแบบสว่างแล้วจะเข้าสู่นิพพานได้ง่ายมาก จะไม่กลับมา
แม่จะเอาสุขแบบสว่าง
ไม่กลับมาตรงนี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
แสงสว่างแห่งนี้นะครับจะมีสะพานเหล็กหรือสะพานทองสะพานเพชรอยู่ห้าขั้น ขั้นที่หนึ่งก็คือห้าม นะฮะฆ่าสัตว์
ที่ว่า
สอง
ศีลห้า
ห้ามลักทรัพย์
ค่ะ
นี่ครับพอศีลห้าเข้าไปสู่เดชะบุญบารมี นะครับเข้าสู่ได้เลยเจอวิมุตติได้เลย นะครับมีสติ มีสมาธิ ตั้งจิตให้มั่น นะฮะปัญญาเรารอบรู้ในกองสังขารพอกองสังขารทุกอย่างที่เราล่วงรู้และเข้าใจเราจะไม่มีเยื่อใยกับกองสังขารอีกเลยจะเข้าสู่นิพพาน
แบบ
อย่างสงบ
จ้ะ
นะครับ
ไม่ต้องเจ็บต้องป่วย
ที่สุดแล้ว
ไปแบบสบาย
ถูกต้องแล้ว
ขอบคุณมาก
สาธุสาธุ
สา
<laughs>
ธุแต่เสียอย่างเดียวแม่ไม่ได้ใส่ผ้า
โอ้ยังไงก็ได้ครับขอให้ใจดี ขอให้จิตดีใจดีนะครับจิตสงบจิตดีเนี่ยเขาเรียกว่าจิตที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนา นะครับศรัทธาอย่าง เขาเรียกว่า เข้มแข็งแก้วกล้าเข้าสู่นิพพานได้ไม่มีความอ่อนแอ นะครับ เขาบอกว่า นะจะให้ตายก็ตายจะให้ดับก็ดับเพราะเราจะไม่เสียดายในกองสังขารเราอีกแล้วนะครับในโลกมนุษย์เนี่ยมันสิ้นสุดแค่จิตเรา
ค่ะ
ไม่กลัวแม้กระทั่งความตาย
ค่ะ
นะครับ และไม่กลัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต่อจากนี้ไปเราจะสมบูรณ์
สา
สาธุ
ธุสาธุ
สาธุ
ให้สมพรปากหนูด้วยนะลูก
จ้ะ นะ อ่ะพูดมาเลยครับผมให้พรเลย
ข้าพเจ้านางสาววาสินีคำชัยวงศ์ที่ลูกได้มาทักมาทายได้มารู้จักยินดีมากที่ว่า
อืม
จะเรียกเงินก็ได้เงินจะเรียกทองก็ได้เงินไหลทองกองทองไหลมา ข้าพเจ้าจะนับถือพญาครุฑคือเงินคือมันนี่ แต่บัดนี้ไปข้าพเจ้าจะร่วมมูลนิธิกับธารินีชัยเขียวกับทิวราชมงมาศก็ขอให้ประสบความสำเร็จถ้าประสบความสำเร็จหนูข้าพเจ้า จะแบ่งครุฑ ให้น้องชายที่ขายนมไปกินไปใช้ด้วยเถิด
สาธ
สาธุเดือนเก้า
ุ
วันที่เก้าเดือนเก้าขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขด้วยการสุขทั้งใจถูกทั้งกาย
สาธุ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 
สุข แบบสว่างค่ะ
สาธุสาธุ สุขสว่างด้วยกัน